นะครับ เขากำลังนอนเวรอยู่ดีๆ มันก็ตอดจนร้องไห้เลย ฮือๆเลยนะครับ นี่สีนี่ก็คือรังแตนนะครับ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ รสชาติไม่เหมือนนอนนะ โอเคครับวันนี้ ผมก็ได้รับภารกิจสังหารรังแตน เนื่องจากว่ามันตอดน้องผมจะร้องไห้งื้อๆเลย ดูสีนี่ก็คือรังแตนนะครับ ซึ่งมันเคยตอดผมแล้วสองสามแม่ตอนที่ผมดำนาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค ผมก็จะมาทำลายมัน นี่นะครับ มันตอดนะครับ เขากำลังนอนเวรอยู่ดีๆ มันก็ตอดจนร้องไห้เลย ฮือๆเลยนะครับ นี่นะครับ แม่มันที่ตอด ผมก็ขยี้มันนะครับ บอกแล้วมันมาสู้กับเทพเจ้ากันเหลือ น้องผมก็ร้องไห้งือเลย ไม่เป็นไรทันสังหารมันแล้ว ต่อไปเป็นรังของพวกมันจัดการ ทำลาย มันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ มันต้องเจอทำลายครับ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่ครับนี่ก็คือลูกของมัน ผมก็จะกินเล่นนะ ไม่กินได้ปะก่อนเนี่ย What the fuck? เนี่ยมันไต่ดึกๆเหมือนนอนเลย แต่ผมเคยกินแล้ว มันอร่อยมาก โอ้ดูสิดูสิ รสชาติไม่เหมือนนอนนะเหมือนเหมือนกับ ข้าวโพดต้ม ครับรังของมันจะมีเป็นลูกด้วย ลูกแบบนี้นะ ดูนะครับ นี่คือรังของมัน ทางนี้นะครับดูสิมันร้องไห้ ไหนมาดูสิมันบวมหรือยัง เฮ้ยบวมขึ้นแล้วเออพูดไป ตาเลียโตนเดี๋ยววะตาเลียโตน ตาเลียโตนจังเลย